โดยมีนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วย นายซุน เหว่ยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหว่ย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ นายธานี ทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พันโทสมชาย กาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง ไปยังโรงแรมที่ประทับ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ครั้งที่ 2 ในรัชสมัย